หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ กลับกันมาเช่นเดิมนะคะ ไปไม่พูดมากแล้ว ดูเลยแล้วกันนะคะสำหรับสำหรับเพลงหนึ่งร้อยของ
One hundred ซูเปอร์เอ็ม
SuperM โอเค มาแล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 
โฆษณาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าเรียกมาขึ้นโฆษณาตอนนี้จ้ะ อุ้ยภาษาภาษาใต้ภาษาใต้
ลืมภาษาบ้านเกิด ลืมภาษาบ้านเกิด
ตอนนี้
เฮ้ โอเคไปค่ะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับเพลง หนึ่งร้อย ของ SuperM one two three go ค่ะ หล่อมากเลยคนนี้
ทำไมขึ้น
โอ้ยด
เหมือนสัญลักษณ์เน็ตเลยอะแบบนี้เป็น
ี ที่บอร์ดแบนหนึ่งโอ้ยตาได้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ยตาเป็นไรอ่ะ ตาเป็นไรอ่ะ
มีอะไรที่ตาเขา
ไม่ อีโฆษณาเนี่ย งงมากเนี่ยไม่สมัครพรีเมียมหนึ่งกูเอาไปค่ะ
เขารู้หมดว่ามีคน
เออ ตาหนึ่งคอนแทคหนึ่งลด
ตาเป็นไร
ลด ลดอืม
ใช่อุ้ยเหมือน ที่มันมีออสเตรเลีย
We go hundred โอ้ย we go we go we go ไปน้องมาร์คลดโอ้ย อืมน้องมาร์คลดมาก เออลดลดอุ้ยอุ้ยพี่นายง
พี่ชายงพี่ชายงพี่ชายงแบบโอ้ย
โอ้ ย
ยอน
เป็นนอนทรงหลุยส์วิตตองกูพูดเลยหนึ่ง
อุ้ยชายง
นายงดีมากเออกี่ตาหนึ่งกี่ตาโอ้โหผม ถ้าไม่หล่อมึงว่ารอดไหมไม่รอดแต่พี่ชายงไงรอด แกคุณรอดทุกคนแหละจองเอ๊ะ
ไม่กี่ตาแบบ
เออแบบไม่ดื้อนะไม่ดื้อ รอรู้ไทยใครหล่อมาก
โอ้ยหล่อจัง หล่อ
โอ้โหลูกครับลมลมโกกลมโกก เหมือนอยู่ชายเลนหนึ่งเมื่อกี้เออแฮมินดีมาก ช่วยกันเต้นค่ะ we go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  hundred ไปน้องมาร์ค we go we go ไปพี่เต้น hundred down ไป yes sir down hundred เออโอ้มันก็หล่อมากโอ้โห
งานสายตามาก
งานสายตางานดึงดูดงานเลิศงานผมเปียกพี่ทยงไปน้องมาร์คไป ดีมากดีมากอุ้ยเพชรยอนดื้อมากอ่ะดีเหมือนมักเน่วงโอ้ยน้องมาร์ค ไปน้องมาร์คไปน้อง โอ้ย มือ
เนาะ
เอ็ม วี อะสีผมไม่ซ้ำกันสัก
จริง
สักฉากเลยอ่ะ โอ้ อื
โอ้
มดอกแดงๆจะไว้ใจอืม วิ่งต้องเป็นวิ่ง เลิศเลิศไปลูกครับเอาตอนทุกพร้อมกันค่ะทุกคน
เหมือนทำคอนเทนต์เมื่อกี้เอาไดร์เป่าข้างล่าง
ตอนทุก we go hundred โอ้ยได้ได้ได้ท่านี้ได้ we go hundred ได้หัวรถไฟได้ we go hundred อืมลมเป่ามากเหมือนกูเมื่อกี้เลย ได้มากโอ้ยโอ้โห
ต้องแบบมีคนบอกว่าล่าสิว
แต่ว่าไม่มีใครโป๊เลยนะ เอ็ม วี เนี้ย
ไม่มีใครโป๊
จริง
ยังไงโป๊จบไปแล้วในเววี่
ลูคัสโป๊สุดและพี่คนเดียว
แทมินก็คือหน้าเด็กมากอ่ะเอาดี เออเลิศ เลิศพี่น้องเบคเลิศ ดีมากดีมากดีมากสะบัดผมดีมากมัวจีซองดอก
ไฮโน้ตไฮโน้ต
ไปไฮโนตโอ้
แบ็คยอนเหรอ
อืม โอ้ยพี่แทมิน ได้น้องต้องมาได้น้องไปน้องเหอะอืม
โว้ โว้
อืม อุ้ยงานสายตา
โว้
อ่าแบบว่ากี้
งานสายตางานอุ้ยงานสะบัดผมอุ้ย อุ้ยอุ้ยกูขอเพลงกูไม่รู้กูเพลงกูเพลงกู
เมื่อกี้
กูขอเพลงอีกรอบกูไม่รู้กูขอเพลงอีกรอบ
มาจำได้ฉากกระตุกแบบนี้ตลอดเลยแล้วแบบ
กูขอแล้ว อืมจีซองอืมกูขออีกรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ไปโดดมาพี่จะอืม แล้วไฟชั้นสามบ้านเราอะมึงที่มันไม่มีที่มันไม่มีแอร์ We go we go we go we go น้องเต้นไปน้องไปโอ้รอดอุ้ยเมื่อกี้ดีมาก
ยืดมากเลยอ่ะเมื่อกี้ดีอ่ะ
คอนเซ็ปต์จับต้องได้แต่ว่าอันนี้จับต้องไม่ได้เลยนะแต่ว่าแบบเมื่อกี้เลิศมากอืมโอ้ยพี่ต้องเต้นพี่ต้องเต้นไปพี่ต้องเต้น งานร่างกายงานสายตาต้องให้เขา hundred โอ้โห มึงว่าทั้งหอด่าเรายัง <laughs> โหยทุกคนเฮ้ยมันยังไงอะเฮ้ย คือดีมากงานสายตางานไม่เปลือยแต่ว่าแบบดึงดูดมากเขาเรียกว่าอะไรคือ
เซ็กแอปพิว
เออแบบคือเขาไม่โป๊เลยนะ เอ็ม วี นี้ไม่มีใครโป๊เลยโป๊สุดก็คือ
แต่รู้สึกแบบเซ็กซี่อ่ะ
ลูคัสที่ปลดมาสองกันเออสองเมตรถ้าเทียบกับก็คือทุกคน
เออลูคัสที่นิดเดียวใช่
คือขึ้นชื่อว่า SuperM อะแล้วทุกคนแบบสุดๆกันแล้วแล้วก็มารวมตัวกันแล้วคือ เอ็ม วี แบบดึงดูดมากทุกคนต้องให้เขาเรียกอะไรให้เครดิตการเฉลี่ยท่อนร้องเนาะของ SuperM
อืมอืม
รู้สึกว่ารอบนี้แบบแบคยอนได้ฮอนเพิ่มมากขึ้น
คือ ใช่คือทุกคนมีเออทุกคนมีท่อนทุกคนมี
ลองเต้นด้วย
part ของตัวเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ คือฉันก็อิ่มแกก็คือว่าเออก็ support ทุกคนอยู่ในวง SuperM อยู่แล้วใช่ปะแต่ละคนพอมาเป็นวง SuperM ก็ยิ่งแบบทวีความที่รู้สึกว่าต้อง support เขาเยอะๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะเขาก็มีทั้งงานวงแล้วก็งาน SuperM อีกอะไรเงี้ยทุกคนมา cheer up เขาด้วยกันค่ะแล้วเพลงนี้แบบติดหูมากขอให้แบบว่า
บิดทางว่าท่อนไหน
วี
We go hundred เออมันมันได้ทุกคนมัน
ท่อนไหน
อืม
มันดีขอให้โอลิมปิกปีหน้าปีใดที่โควิดหายเนี่ยเพลงนี้ต้องละ
SuperM SuperM ต้องขึ้น
SuperM ต้องขึ้นแล้วต้องแบบ jumping กับ I Can Stand the Rain แล้วก็
วีโก้ ฮันเด
We Go hundred เอ
เออ
อเอาละไม่รู้แหละวันนี้ <laughs> ไม่รู้แหละกูพูดไปเรื่อยว่าแต่ดีมากอีโดแบบชอบอ่ะชอบชอบชอบจริงเออมัน
จริงจริงจริง ติดหูอ่ะแบบ
เออติดหู
มันดูดื้อๆมันดูแบบ
ฟังครั้งเดียวก็คือจำได้เลยเนี่ย
ใช่มันดูแบบเออมันมันมีท่อนที่แบบ peak ใช่ไหมแล้วก็มันมี
ใช่
เขาเรียกอะไรมันมีท่อนจำในหัวแล้ว
ท่อนที่แบบเป็น challenge ได้อะ
เออใช่พื้นหลังก็ยังคงเป็นดีเจเสี่ยว
เออ
แล้วก็แก๊งพี่พีตาวของเขานะคะอ่ะเดี๋ยวเหินให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
เพื่อนเพื่อน มีวินด้วย
ก็คือยังเอายังไม่เอาออก
มุมนี้มุมเดิม
อืมก็มุมเดิมมุมที่รักนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะ ก็ไม่ขออะไรมากนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มีคำหยาบแน่ๆเลยทุกคนคือแบบหลุดจริง ๆ คือแบบพยายามแอปเป็นคนสุภาพแล้ว แต่มันแบบ
ไม่ได้จริง
มันไม่ได้อะมันรู้สึกแบบ
ไม่ได้ตั้งแต่มันด่าออก
มันต้องวีดอ่ะ
เออ
ไลฟ์แล้วอะ
เออ
มันไม่ มันไม่ได้ มันไม่อรรถรสแต่ทุกคน ซึ่งทุกอย่างที่พูดไปรักเขานะคะ รักแล้วก็แซวเนาะ ไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินอะไรใดๆเขาทั้งสิ้นนะคะ ผิดพลาดประการใดคำพูดไม่เหมาะสมขอโทษน้องๆด้วยนะคะ น้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรแบบใช้วิญญาณในการรับชมนิดนึงเอาวิจารณญาณมุกไอ้มุก
วิจารณญาณ ขอร้อง
เออโอเค
อย่าเล่นอีกนะ
วันนี้นะคะก็เราทั้งสามคนนะคะ พร้อมกับแก๊งพี่พีเต่าข้างหลังนะคะ ก็ไม่ขอ
ช้าง
ไม่ขอ
มา
แต่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ